อ้ายที่หลังมาดูใหม่เด้อ
เอ อ
โอ้ดูเฉยๆไหนตังมา
เห็นบ่ เห็นบ่อ้ายบอกแล้วว่าอ้ายเบิ่งซื่อๆอ้ายให้สามพันเห็นบ่อ้ายให้อีหลี อุ้ยผู้สาวเฮ็ดอีหยังครับ
ทำกับข้าวจ้าไปไหนน้อย
อันว่าสิมาหาอีพ่อแหมอีพ่ออยู่บ่
พ่อไม่อยู่จ้ะพ่อไปนา
อ่าแม่ล่ะแม่อยู่บ่
แม่ไปสวน
โอ้แม่ไปสวน
จ้ะมีอายไหมจ้ะนี่
อยู่บ้านผู้เดียวบ่
อยู่บ้านคนเดียวจ้ะ
โอ้อีพ่อก็บ่อยู่
จ้ะ
อีแม่ก็บ่อยู่
จ้ะไม่อยู่จ้ะ อุ้ยไอายถือเงินมาจะไปไหนน้อนี่เนาะ
โอ้ยสามพันพุ่นเด้เนี่ย
สามพันบาท
อยากได้บ่
อยากก็อยากได้ก็อยากได้อยู่ไอายจะให้เฉยๆไหมล่ะ
อยากได้บ่ล่ะ
อยากได้
อ้ายมีข้อแม้น้อยเดียว
ข้อแม้ว่าไง
อยากได้บ่ล่ะ
อยากได้
อ้ายขอเบิ่งทงนาหน่อยอีหล่าแน่ได้บ่
ลงทุน
แม่น
ให้สามพัน
ให้สามพันเลยสามพันพุ่นเด้เนี่ยขอเบิ่งซื่อๆอ้ายสิบ่จับอ้ายสิบ่บายอ้ายสิบ่เฮ็ดอีหยังจักอย่าง
ดูเฉยๆ
แม่น
โอ้ยมันคุ้มไหมเนาะเนาะ ถ้าไปดำได้ดำหน้ากับสามร้อยดูเฉยได้สามพัน
แม่น
เอาเอาดูก็ดูไอ้ดูเฉยเด้
อ้ายเบิ่งซื่อๆอ้ายให้สามพันเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
บ่เฮ็ดหยัง
ดูเฉย
เบิ่งซื่อๆเอออ้ายบ่บอกพ่ออีหล่าก็บ่บอก
อย่าบอกใครดา โอเค
อ้ายขอเบิ่ง
ไอ้ที่หลังมาดูใหม่เด้อ
เอ อ
โอ้ดูเฉยๆไหนตังมา
เห็นบ่เห็นบ่อ้ายบอกแล้วว่าอ้ายเบิ่งซื่อๆอ้ายให้สามพันเห็นบ่อ้ายให้อีหล
โอ้
ี
ยสามพันบาท้
อู ย
ขอบคุณอ้ายขอบคุณ
เดี๋ยวมื้อหลังอ้ายสิมาเบิ่งใหม่เด้อ
วันหลังมาอีกเด้อถ้าได้ง่ายๆอย่างงี้
โอเค
ไปไปดูเฉยๆอย่าบอกใครเด้
อ้ายบ่บอกดอก
ดูเฉยๆได้ตั้งสามพันบาท เฮ้ยดูเฉยๆก็ได้เงินตั้งสามพัน มันคือง่ายแต่ว่าวันหลังจะมาอีกไหมวะเนี่ย เฮ้ยใครโทรมา พ่อโทรมา พ่อโทรมาฮัลโหล จ้าพ่อ จ้า จ้าอ๋อเห็นเห็นเห็นด้วยจ้าเห็นไอเดี่ยวแกมาอยู่มาถามหาพ่ออยู่เด้เมื่อกี้นี่ จ้าแกมาแกมาถามหาอยู่พ่อมีไอเปล่าอะไรนะ เอามาแกเอาเงินมาเอ้า ฝากให้พ่อเหรอ ได้ฝากเอ้า ฝากให้พ่อ สามพันบาทค่าอะไรแกยืมพ่อ เอ้าแกไม่ได้บอกว่าฝากเงินให้พ่อด้วยเหรอ สามพันบาทแกบอกว่าแกยืมพ่อแล้วแกจะมาฝากไว้กับหนู จ้าจ้าอยู่กับหนูนี่แหละ โอ้บักฮานี่เอ้ยหลอกดูของกูตัวเนี่ย เปิดดู
ปลาไหลเผือกอ้ายหลับอยู่
เอาไม่หยิบตื่นตัวนี้
เออเนี่ยเนี่ยเอ้าเนี่ย
อู้ มันคือใหญ่เทอ้าย
มนมาลามนป้าเข้ามาหา อ้ายสิพาไปแย่หมดแดง อยู่เออเอออีหยัง
ไอเดียว
อีหยัง
แกขี้ปวดฉันใช่ไหม
อีหยังขี้ปวดหยัง
มาหลอกดูของฉันฟรีมาขอดูทงหน้าน้อยฟรี
เอาก็ให้ไปแล้วเด้สามพันน่ะ
สามพันอะไรให้พ่อฝากไว้ให้พ่อ
เอา อ้าว
พ่อบอกฝากไว้ให้พ่อ
อ้าว
เอามาเลยเอาตังค์มาเลย
เอาก็ให้อ้ายเบิ่งแหน่บ่ได้ตีทงนาน้อยอ้ายก็บ่
มันจะมาดูฟรีๆเลยนี่ตังสะ
อ้ายก็บ่ได้เอามาเด้ล่ะอ้ายก็บ่ได้เอามาเนี่ย อ้ายบ่ได้เอามาเด้ล่ะ หือ
เอามาให้เงินใหม่ฉันก่อนสามพัน
ให้โอ้ยอ้ายบ่มีแล้ว
แกขอดูว่าแกจะให้สามพัน
อ้ายบ่มีแล้ว
แล้วมาขอดูทำไมไม่มีแล้วน่ะ
โอ้ยอ้ายเอาไปเลี้ยงปลาไหลเผือกอ้ายเบิดแล้วเงินน่ะ
ปลาไหลเผือก
แม่น
ปลาไหลเผือกเป็นแบบไหน
บ่เคยเห็นบ่โอ้ยมันเป็นพันธุ์ฝรั่ง
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลหัวเผือก
เหรอ
อ้ายเลี้ยงไว้ตัวบักใหญ่
ปลาไหลเผือกอะนะ
เออปลาไหลหัวเผือก
อยู่ไหนพาไปดูเด้ง
ฮะ อ้ายเลี้ยงไว้มันแต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วห้ามบอกไผเด้
เอากระดูเฉยๆ
เออเบิ่งซื่อๆไปเดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่งมา
โอ้ยมาหาจับเด้อ
มามาอ้ายพาไปเบิ่ง
เอา
อิหยัง
ปลาไหลเผือกอะไรจะต้องมาดูในนี้
เบิ่งในนี่ล่ะมันเป็นสัตว์ลับอ้ายเลี้ยงอ้ายบ่ได้บอกผู้ใดเลยเด้ มันเป็นปลาไหลเผือกอ้ายบอกแล้วว่ามันเป็นสัตว์ลับที่อ้ายเลี้ยงไว้
ใช่ไหมนี่แกคิดมาดีไหมนี่นะ
เอาอยากเบิ่งบ่
อยากดู
ปลาไหลหัวเผือกอ้ายอ่ะ
มันอยู่ในนี่
เออมันอยู่ในนี่ละ
โอ้ไว้ใจได้ไหมนี่เนาะ
อีหลี ไปอ้ายพาไปเบิ่งเออ
ไหนไอ้
เอาเนี่ยเดี๋ยวอ้ายเปิดให้เบิ่งแป๊บนึง
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวใจเย็นๆติ
ก็รีบเปิดดู
ปลาไหลเผือกอ้ายหลับอยู่
เอาไม่หยิบตื่นตอนนี้
เออเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
อู้ มันคือใหญ่เทไอ้ อู้อู้อู้ขอจับดูได้ไหมนี่นะจับได้ไหมนี่
บ่ห้ามจับบ่ให้จับอ้ายบอกแล้วว่าปลาไหลเผือกอ้ายนี่อ้ายเลี้ยงมามันใหญ่คักเด้
มันมันคือใหญ่แท้
เห็นบ่ อือ
อู้
เคยเห็นบ่
ไม่ ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้
นั่นเห็นบ่อ้ายบอกแล้วคุ้มเป็นได ล่ะเป็นไดอ้ายบอกแล้วปลาไหลเผือกอ้ายนี่สุดยอด อีหล่า อีหล่า
โอ้ย
เฮ้ย
ตีทำไมเนี่ย
เป็นได
โอ้มันใหญ่
อ้ายบอกแล้วปลาไหลเผือกอ้ายนี่ใหญ่อีหลี
อุ้ยมันก็ใหญ่แท
นั่นอ้ายเลี้ยงกว่าสิใหญ่อ้ายขุนมันบักอย่างดี
้ ขอจับได้ไหมไอ้
เนี่ย สิมาขอจับจังได
ขอจับดูนิดนึงอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้ย อ้ายเลี้ยงเบิดหลายบาทเด้อ้ายเลี้ยงมีแต่อาหารดีๆเด้สิมาขอจับได้จังได
เอากะที่นะไอ้ยังขอดูธงนะฉันฟรีเลยเนาะ
เอาอ้ายบ่ได้ให้ผู้ใดให้ผู้ใดเบิ่งง่ายๆเด้
เอา ฉันก็ไม่ได้ให้ใครดูง่ายๆเด
เอา
้
เอาสิอยากจับแม่นบ่ เอามาให้อ้ายห้าร้อยมา ห้าร้อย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 เอามา
โอ้ย ไม่มีห้าร้อยมีสองร้อยได้ไหม
เอาโอ้กูที่ให้มันจับบ่เนาะนี่เนาะปลาไหลเผือกกูนี่เนาะ
โอ้ฉันมีแค่สองร้อยเองเนี่ย
อิหยัง
มีสองร้อยจับได้ไหม
มีสองร้อยโอ้มาสองร้อยกับสองร้อยอยากจับแม่นบ่
ไป
ไปที่ให้จับอืม
โอ้
เป็นไดเป็นได
มันคือเต็มไม้เต็มมือดิแท้ใส่ไหนเนี่ย้
นา นอ้ายบอกแล วปลาไหลเผือกอ้ายมันใส่บิ๊กบาเทอร์
โอ้
อ้ายนำเข้ามาตั้งแต่อเมริกาพุ่น
ป่าเอ้ยขอจับอีกได้ปะ
เป็นได เฮ้ยมาจับของอ้ายยังดีแท้จ่ายกระจายมาแค่สองร้อยขอไปห้าร้อยก็ให้
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
บ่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 
อ๋อไอ้คือใจลายแท้
บ่บ่บ่มือหลังจังมาเบิ่งเอามาห้าร้อยจังกี่มาจับอีกทั้งให้เบิ่งทั้งให้จับเที่ยหลังอ่ะ
บ้า
เอออ้ายไปแล้วเฮ็ดเวียกต่อ
ป่าดมันคือหน่อยแท้ปลาไหลเผือกไอเดียวมันคือไงจ้าวะจะไปหาเงินจากไหนมาจับอีกห้าร้อยบาทได้จับได้ดูโอ้ยรีบไปหาเงินดีกว่าโอ้ยอะไรไอ้มันคือมนแบบจุกแท้ไอ้
เป็นไดอ้ายบอก
มันมุดอะไรแบบมุดจุกเลยเด้
หึ เออ
ปลาไหลไอเดียวคือไงดีแต่ว่าอยากจับอีกเท่ปลาไหลเผือกไอเดียว
โอ้ ย
โอ้บักจังไง
หมุนมาลาหมุนป้าเข้ามาหาอ้ายสิพาไปแย่มดแดง
อยากจับอีกเท่า เอาไอเดียว
แม่นหยัง
ทำอะไรน่ะ
โอ้อ้ายมาเก็บสายไฟให้พ่อบ้านเพิ่น
เก็บสายไฟ
แม่นนี่อั่นเฮ็ดเสาอากาศนี่มันทีวีมันบ่ดังเฮ็ดหยัง
อยากดูปลาไหลเผือกไอเดียวอีกน่ะ
ฮะ
อยากดูปลาไหลเผือกไออีก
โอ้อย่าเบิ่งปลาไหลเผือกอ้าย
อืม
โอ้ย
ขอดูดึง
ปลาไหลเผือกอ้ายมันมุดทงน้าหน่อยได้พร้อมเด้
หมดทงหน้าหน่อย
แม่นมันมีความสามารถพิเศษ
หมดยังไงเหรอ
ฮะ
หมดยังไง
มันมุดทงน้าหน่อยได้พร้อมมันมุดลุบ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 เลย
บอก
เออ
เราหมดกันไหนต้องไปทำยังไง
มันมุดทงน้าหน่อยอีหลาได้พร้อม
เราต้องทำยังไง
ฮะเฮ้ย
เราจะไปมุดอยู่ไหนล่ะ
มันมีแต่เวลาอยากร้องให้มันมุดเบิ่งบ่ล่ะ
โอ้ก็อยากลองดูอยู่
ฮะ
อยากลองอยากจับดา
เฮ้ยแต่ว่ามีข้อแม่อย่างหนึ่ง
ว่าจะได้
อย่าบอกอีพ่อกับอีแม่เด้อ
ไม่บอก
อีพ่อกับอีแม่ไปไส
ไปนะ
ไปไหนอีกแล้ว
อืม
อยู่ผู้เดียวติเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยอยากเบิ่งปลาไหลอ้ายมุนตรงนั้นหน่อยบ่ล่ะฮะโอ้ยปลาไหลอ้ายนี่มุนลึบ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 เลย มนมักอย่างดี
ว้า
เออมันถูกฝึกมาแต่อเมริกา
โอ้
มันหมุนคือจังเรือดำน้ำมันบุบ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 อะ
โอ้อย่ามาหาหลอกกันเถอะ
อีหลี
โอ้มาขีดปด
ตอนแรกบอกว่าหลอกแล้วเป็นไดเห็น ไอ้ปลาไหลหัวเผือกอ้ายแล้วเป็นไดงึดงึด
กะใหญ่ดี
เออเห็นบ่เดี๋ยวมันหมุนได้อีกอยากเบิ่งบ่ เดี๋ยวอ้ายสิโซมาให้มันหมุนทงน้าหน่อย
แต่ว่าไม่มีตังค์เด้
บ่อันนี้ฟรีอ้ายสิโซแสดงกายกรรม ไป ไปอ้ายสิพาไปเบิ่ง
เอ้ยหลานไม่มีตังค์เด้
เดี๋ยวอ้ายสิพาไปหมุนทงน้าหน่อย
ไป
เออไป ห้ามบอกอีพ่ออีแม่ละกัน มาอ้ายสิโซกายกรรม
โอ้มันต้องมาดูในนี่นี่ไอ้
เออต้องเบิ่งในนี่ล่ะห้ามบอกอีพ่ออีแม่พร้อม มีคนบอกว่า อีหลานี่ นี่ นี่ นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาระวังเด้อระวังเด้อมันสิหมุนแล้ว
โอ้ย โอ้ยไอ้ อุ้ย อุ้ย
มันสิหมุนแล้ว
อุ้ยมันเข้าแบบนี้นี่ไอ้
หมุนแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เป็นจังได
อุ้ยจุ๊บ
อู้เป็นจังไดนาน
โอ้
ปลาไหลเผือกไอายมันเหนือไอายบอกแล้ว
โอ้ย ไอ้มันหมุนแบบนี้นี่นี่
เออนั่นแหละ
โอ้ย อะไรไอ้มันคือหมุนแบบจุกแท้ไอ้
เป็นไดไอายบอกแล้ว
มันมุดอะไรแบบนี้มุดมุดมุดจุกเลยเนี่ย
ฮะ เออมันมุดลึดลึดลึดเป็นได
โอ้ย
มากบ่
จุกเลย
เป็นได อู้ค่อยๆย่างอีหล่าค่อยๆย่าง
ไม่เอาดอกวะ ไม่ดูอีกเลยแบบนี้จุกจุกจุก
อ๋อ จุก
โอ้ยจักรพาดูอายดูแบบนี้
ตาย เด็กน้อย เด็กน้อย ปลาไหลเผือก
โอ้ปลาไหลเผือกไอเดี๋ยวมันก็จุกแท้ คือลายกาดแท้ โอ้ไม่เอาอีกจักทีเด้อแบบนี้เด้อโอ้ยโอ้ยไปดีกว่าจุกจุกจุก